ฮะเคน ผู้ชายคนนั้นก็คือดยุคเซอร์ออสใช่ไหมดยุคของตระกูลที่คุณลิเช่อาศัยอยู่ ใช่พะยะค่ะ สีหน้าคุณน่ากลัวจัง หรือว่าจะไม่พอใจอะไรอยู่อย่างนั้นหรอ ตอนที่กระหม่อมนำบัตรเชิญไปให้คุณลิเช่เขาก็ทำหน้าแบบนั้นเหมือนกันพะยะค่ะ แต่เขากำลังมาทางนี้แล้วนะ พวกเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย ทางนั้นเองสินะ โชคดีจริงๆ ที่ท่านไว้เขาเอบิกลากเบเทียออกมาด้วยกัน ถึงแม้ว่าการที่ท่านเออร์ฮานไม่ได้อยู่ข้างๆ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในแผนการก็เถอะ ดัมเซริน
เธอกำลังจะไปไหนนะ
ตอนนี้สถานการณ์กำลังเร่งด่วน เพราะงั้นไปด้วยกันก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังทีหลังละกันค่ะ ไปกันสักไกลเลย ถ้าไม่มีเครื่องตรวจจับความร้อนส่วนบุคคลแล้วแล้วก็ อาจจะคลาดเคลื่อนกันไปแล้วก็ได้ อะหยุดแล้ว
ไว้เขาเอบิก มาคุยกันในที่ลับตาคนแบบนี้เนี่ยนะ น่าสงสัยจังเลยแฮะ
ใช่ไหมล่ะคะ ลูกทำแบบนั้นไปทำไมกันแน่ฮะ พ่อบอกไปตั้งกี่ครั้งแล้ว ว่าคู่ของลูกก็คือเวดเดริกเนี่ย ถ้าลูกแสดงออกว่าเกลียดเขาขนาดนั้น แล้วชื่อเสียงของพ่อคนนี้จะเป็นยังไงเล่า เขาเป็นคู่หมั้นที่มาจากการเห็นพ้องต้องกันของทั้งสองตระกูล
แต่ลูกชอบท่านดยุกมากกว่านี่คะ แล้วท่านดยุกเองก็ดูจะถูกใจลูกเหมือนกันละค่ะ บุตรชายของตระกูลบารอนที่หน้าตาเหมือนปลากระตัก เอาอะไรมาเทียบกับท่านดยุกได้ด้วยหรอคะ ทำไมท่านพ่อถึงได้ฝันอะไรเล็กกระจ้อยร่อยแบบนั้นล่ะคะ
ว่าไงนะ <laughs> คิดว่าเจ้าปวกเปียกนั่นจะอยู่เป็นดยุกได้ตลอดไปหรือไง กำลังพูดถึงเรื่องการก่อกบฏอย่างนั้นหรอ โชคดีจริงๆ ที่มากับท่านเดมเซรีนะท่านก็คงจะช่วยเป็นพยานให้ใช่ไหมนะ รีบพูดมาสิ ว่าท่านเวดเดริกกับท่านบารอนไอซิเดอร์ ตั้งใจจะฆ่าท่านเออร์ฮานน่ะ
ปวกเปียก ท่านพ่อไม่มีตาหรอคะ หรือไม่รู้ความหมายของคำว่าปวกเปียกกันแน่
ลูกก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าตอนเด็กๆเขาร่างกายอ่อนแอขนาดไหนนะ
แต่นั่นมันเรื่องสมัยก่อนนี่คะ
เขาก็อาจจะอ่อนแอขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ไม่ใช่หรือไง
หมอประจำตระกูลดยุกกับผู้ช่วยของเขาน่ะก็ออกจะเก่งกาจขนาดนั้นแล้วมันจะมีปัญหาอะไรอีกล่ะคะ
แค่ผู้ช่วยจะไปทำอะไรได้ มิหนำซ้ำไว้เขาเฟโรเมนก็ยังมัวแต่ยุ่งอยู่กับการตามหาลูกสาวของตัวเอง คิดว่าเขาจะมีกระจิตกระใจมาดูแลท่านดยุกหรือไง ถึงยังไงก็เป็นลูกสาวที่ไม่มีวันหาเจออยู่แล้วแท้
อาจจะเจออีกก็ได้นี่คะ เห็นว่ามีข้อมูลว่ามีเส้นผมสีทองกับดวงตาสีเขียวอยู่ด้วย ถ้าค้นหาให้ทั่วพื้นที่ที่เหลืออยู่แล้วแล้วก็
อ๋อ นั่นนะเหรอ เรื่องโกหกทั้งนั้นแหละ ว่าไงนะ
เจ้าหมอนั่น
เดี๋ยวก่อนค่ะ เราควรจะฟังต่อกันอีกสักนิดนะคะ
ปล่อยฉัน ถ้านี่เป็นเรื่องของเธอเองเธอยังจะใจเย็นอยู่แบบนี้ได้หรือไง ถ้าอยากจะฟังอะไร ก็คอยไปฟังตอนตัดแขนตัดขาของเจ้านั่นทีละข้างก็ได้
เรื่องที่ออกมาจากการข่มขู่กับความเป็นจริง มันอาจจะต่างกันก็ได้นี่คะ เขาอาจจะพูดข้อมูลเกี่ยวกับหลานของท่านออกมาอีกก็ได้ เพราะงั้นรอฟังก่อนเถอะนะคะ
นั่นมันหมายความว่ายังไงคะท่านพ่อ
มันมีเรื่องอะไรแบบนั้นอยู่ก็แล้วกัน ลูกไม่ต้องรู้หรอก สิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือ ลูกจะหักหลังเวดริดที่เกี่ยวดองกับลูกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆไม่ได้เด็ดขาด
ท่านพ่อเรียกลูกมาจะถึงที่นี่ เพื่อที่จะพูดเรื่องแค่นี้เนี่ยนะคะ ลูกผิดหวังจริง ๆ ค่ะ
เบเทีย คือว่า
ช่างเถอะค่ะ ลูกไปหาท่านดยุกก่อนนะคะ
จะไปไหนของเธอกันล่ะเนี่ย ฉันยังมีเรื่องต้องขุดคุยอีกเยอะแยะเลยนะ อีคนขี้โมโหนี่ เดมเซริน ก่อนอื่นเราต้องรีบตามเบเทียเออเฮ้อหาย
ถ้าไม่อยากส่งลูกสาวไปสู่โลกหน้าด้วยอีกคน ก็ตอบฉันมาเงียบๆ เรื่องที่ว่าหลานสาวของฉันมีเส้นผมสีทองกับดวงตาสีเขียว เป็นเรื่องโกหกอย่างนั้นเหรอ นั่นหมายความว่ายังไงกันแน่ บอกสิ่งที่นายรู้มาให้หมด
เดมเซริน ท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อธิบายเรื่องที่พี่ชายของฉันจะไม่มีวันหาลูกสาวเจอมาก่อนเลย
เรื่องนั้นก็แค่และลูกสาวของผมเธอทำตัวไม่รู้ภาษีภาษา ผมก็เลยแต่งเรื่องขึ้นมาลวกๆนะ ท่านยังไม่เลิกทำแบบนี้ผมจะแจ้ง
คิดว่าจะทำได้หรือไง นายนะเข้ามาอยู่ในซอกหลืบขนาดนี้ แถมยังไม่มีใครรู้เลยสักคน การฆ่านายในสถานที่แบบนี้ แล้วฝังทิ้งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย
ผมขอโทษ ไว้ชีวิตผมด้วยเถอะ
บอกความจริงที่นายรู้มาทำไมใช้เส้นผมสีทองกับดวงตาสีเขียว แล้วเธอหน้าตาเป็นยังไง
เรื่องนั้นไม่มีใครรู้เลยครับ แต่ถึงแม้ว่าเรื่องที่ท่านโอซินี่ได้ให้กำเนิดลูกสาวจะเป็นความจริง แต่ว่าว่ากันว่าตามตรงก็ไม่มีใครเคยได้เห็นหน้าเด็กคนนั้นเลยล่ะครับ ผมพูดจริงนะครับ ท่านบารอนไอซิเดอร์ก็กลัวท่านไวเคานต์เฟโรเมนจะสูญเสียแรงใจในการใช้ชีวิตไป ก็เลยกุเรื่องโกหกขึ้นมาด้วยเจตนาที่ดีนะครับ <laughs> นั่นน่ะเป็นเรื่องโกหก บารอนไอซิเดอร์เป็นคนทำคลอดของลูกสาวไวเคานต์เฟโรเมน ควรจะต้องสงสัยตั้งแต่เรื่องนั้นก่อนแล้วด้วยซ้ำที่เขาให้ข้อมูลปลอมก็เพื่อที่จะบีบไวเคานต์เฟโรเมนให้ออกจากตำแหน่งหมอประจำตระกูล หาจะทหารยามช่วยฉันด้วย มีเรื่องอะไรกันหรอครับ
พอดีชายคนนี้ทำตัวน่าขยะแขยงนะ
ฮะ ท่านไม่ควรทำแบบนั้นนะครับ ท่านไว้เขา เปล่านะ ก็บอกอยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนี้ก็เอาดาบมาจ่อฉันอย่างไงล่ะ ก็เพราะท่านทำอะไรที่สมควรโดนนะสิครับ เอาเป็นว่าไปด้วยกันก่อนเถอะครับ ไม่ยุติธรรมเลย ก็บอกว่าทั้งหมดนั่นเป็นเรื่องโกหกยังไงล่ะ ถึงจะไม่ได้ยินเรื่องที่คาดการเอาไว้ก็จริง แต่นี่มันไม่ได้เรื่องอะไรยิ่งกว่าที่คิดเลย
ฉันควรจะทำยังไงดี เจ้าอากาก็พยายามตั้งขนาดนั้นแล้วแท้
เดมเซริน
ๆถ้าเขากลับมาจากทางเหนือแล้วฉัน จะบอกเรื่องนี้กับเขาได้ยังไงล่ะ
ถึงจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ดูจากที่เดมเซรินเป็นห่วงท่านไว้เขา เป็นอันดับแรกแล้วแล้วก็ ครอบครัวก็คือครอบครัวจริง ๆ สินะ ฉันเชื่อเรื่องที่ว่าท่านบารอนไอซิเดอร์โกหกด้วยเจตนาที่ดีหรือเปล่าคะ
ไม่เลย ท่านพี่ของฉันน่ะไม่ใช่คนดีถึงขนาดที่จะได้รับความเป็นห่วงเป็นใยจากใครหรอก
เฮ้ย เรื่องนั้นมันก็จริงค่ะ ถ้าอย่างนั้นทำไมเขาต้องโกหกเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
ไม่รู้สิ หรือว่าตอนทำคลอดเด็กจะมีปัญหาอะไรอย่างนั้นหรอ เขาอาจจะกำจัดหลักฐานทั้งหมด เพราะกลัวโดนแก้แค้นก็เป็นได้ แต่ถ้าอย่างนั้นซีโอนี่ก็น่าจะต้องทิ้งเบาะแสเอาไว้สิ เพราะโอซินี่น่ะก็คือคนที่ฉลาดที่สุด เท่าที่ฉันเคยรู้จักมาเลยยังไงล่ะ แต่ถึงยังไงนี่ก็เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น เพราะงั้นเราก็คงต้องหาเบาะแสกันก่อน
เดมเซริน ฉันมีประเด็นที่อยากจะหารือด้วยนะ ที่ฉันยอมบอกก็เพราะว่าฉันคิดว่าเดมเซรินก็คงจะไม่ปล่อยผ่านคำพูดของฉันไปเฉยๆนะคะ เนื่องจากช่วงนี้มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นที่ปราสาทของท่านดยุก ฉันก็เลยต้องลองสืบดูนะ ซึ่งฉันก็พบว่าท่านบารอนไอซิเดอร์น่าสงสัยค่ะ
หา บารอนไอซิเดอร์คือผู้ที่มีศักดิ์เป็นน้าของท่านดยุกนะ แถมยังสนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วด้วย
นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับท่านดยุก ท่านเวเดริกที่เป็นญาติที่ใกล้ชิดที่สุด ก็จะได้ขึ้นเป็นผู้สืบทอดใช่ไหมล่ะคะ ฉันน่ะคิดว่าท่านบารอนไอซิเดอร์โกหกด้วยเจตนาร้าย เพื่อให้ท่านไวเคานต์เฟโรเมนไปจากคฤหาสน์ของท่านดยุกนะคะ ที่เขาต้องทำแบบนั้นก็เพื่อให้ท่านดยุกแล้วก็ท่านดัชเชสไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม
ลิเช่เอเทล ต่อให้เธอได้รับความเอ็นดูมากแค่ไหน แต่ความสงสัยพวกนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่คนที่เป็นสามัญชนอย่างเธอ จะคิดได้ตามอำเภอใจเลยนะ ลมหายใจของเธอคงจะปลิวไปตั้งแต่วินาทีแรกที่พ่นเรื่องนั้นออกมาแล้ว
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ
เพราะงั้นก็อย่าได้พูดเรื่องพวกนั้นตามอำเภอใจอีก เว้นเสียแต่ว่า จะพูดกับฉัน
ค่ะ
ฉันจะเป็นพวกของเธอเอง เพราะศัตรูของศัตรูก็คือมิตรยังไงล่ะ
พวกของฉัน
เอาเป็นว่าเรามาจัดการกับบารอนไอซิเดอร์กันก่อนเลยดีไหมล่ะ เพราะเรื่องที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มันก็เป็นความจริงนี่นะ
แต่เราต้องหาหลักฐานที่แน่นอนกว่านี้ให้ได้ก่อนนะคะ เพราะท่านไวเขาเอบิกนะอาจจะกลับคำทีหลังก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเราจะต้องจับคนที่อยู่เบื้องบนของพวกเขาให้ได้ด้วยนะคะ
ฮะ นี่เธอจะบอกว่ายังมีคนที่เป็นผู้นำอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ถ้าจะให้พูดชัดเจนก็คือ หัวหน้าของทหารกบฏนะคะ
พวกนั้นก็คือทหารกบฏอย่างนั้นเหรอ แต่ว่านั่นก็เป็นแค่ข่าวลือ
ผู้ที่เพ่งเล็งปราสาทของดยุกจนโดนประหารชีวิตสารภาพออกมาแล้วล่ะค่ะ ทหารกบฏจะลุกฮือขึ้นมาต่อต้านก่อนปีใหม่นี้นะคะ นั่นเป็นเรื่องที่น่าสยดสยองที่ฉันเคยผ่านมาแล้วก่อนที่จะย้อนเวลามานะคะ
มันเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากแท้ๆ แต่ฉันกลับอยากที่จะเชื่อมันอย่างน่าประหลาดเลย เธอทำให้ฉันนึกถึงซีโอนี่ขึ้นมาน่ะ เด็กคนนั้นเองก็มักจะแก้ไขปัญหาด้วยดวงตาสีเขียวเป็นประกายวิบวับเหมือนกัน
งั้นหรอคะ
ทำไมเธอถึงพยายามที่จะปกป้องเซอร์ออสจากพวกทหารกบฏล่ะ
แน่นอนวันนั้นก็เป็นเพราะแนวคิดในการเคารพชีวิตและความสงบสุขของโลกยังไงล่ะคะ แต่ต่อให้ไม่ไปเป็นแบบนั้น ฉันก็เป็นคนที่มีศีลธรรม แถมยังมีความสามารถ มันก็ช่วยไม่ได้ไม่ใช่หรอคะ และท่ามกลางความวุ่นวายเหล่านั้น ผู้คนในเซิร์ชออสก็ต่างสำคัญกับฉันมากจริงๆค่ะ <laughs> ซึ่งนั่นก็รวมกับท่านไวเขาเฟโรเมนผู้ที่เป็นพ่ออุปถัมภ์ของฉันด้วยนะคะ
ลีเช่ ฉันมีทุกอย่างที่เธอไม่มี ไม่ว่าจะเป็นบรรดาศักดิ์ชนชั้นสูง หรือว่าสมรรถภาพทางร่างกายอันเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นก็จงใช้ประโยชน์จากฉันให้ได้มากที่สุดล่ะ
<laughs> ใครใช้อะไรกันล่ะคะ ไหนว่าเป็นพวกเดียวกันไง พวกเราจะร่วมมือกันค่ะ
อ่ะ อ่ะ <laughs> ต้องอย่างนั้นมันถึงจะถูกสินะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ ฝ่าบาท หม่อมฉันเออฮานอิลิอาสเซอร์ออสพะยะค่ะ สายตาไม่ใช่เล่นๆเลยฮะ เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่ฉันไม่อยากจะเจอในฐานะศัตรูที่สุด <laughs> ยินดีที่ได้พบนะ ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องดยุกมาเยอะเลยนะ เช่นนั้นหรอพะยะค่ะ อ๋อ <laughs> แล้วผมก็ติดหนี้บุญคุณครั้งใหญ่กับผู้ช่วยของปราสาทดยุคด้วย ดัชชีนี้มีบุคลากรที่มีความสามารถ แถมยังได้ต้อนรับนายผู้ยอดเยี่ยมคนใหม่อีก จากดัชชีก็คงจะมีแต่ความสงบสุขสืบไปสินะ กว่าจะเป็นเช่นนั้น เมื่อกระหม่อมกลับมาถึง ก็มี3ศพถูกแขวนอยู่ที่หน้าปราสาทท่านดยุคแล้วพะยะค่ะ ช่างเป็นเรื่องน่าอดสูจริงๆ หลังจากที่สอบสวนหนึ่งในนั้นแล้ว กระหม่อมก็มีเรื่องที่จะต้องทูลให้ทราบ จึงมาเข้าเฝ้าอย่างเลี่ยงไม่ได้พะยะค่ะ กระหม่อมได้รู้มาว่ามีทหารกบฏแฝงตัวเข้ามาผ่านสายลับในปราสาทดยุค และคนผู้นั้นก็อยู่ที่ปราสาทดยุคมาเกิน10 ปีแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ถูกวางแผนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อนานมาแล้ว ถึงแม้ว่ากระหม่อมจะเต็มใจให้เลือดคนของปราสาทดยุคเปื้อนมือของกระหม่อมก็จริง แต่ที่กระหม่อมมาทูลให้พระองค์ทราบ ก็เพราะทนเห็นเจ้าพวกนั้นสั่งสมอำนาจมิได้ หวังว่าพระองค์จะไม่ใช่คนที่ซื่อบื้อที่ตื่นตัวแค่ในสนามรบนะพะยะค่ะ เจ้าพวกนั้นทำเรื่องไร้สาระที่ไม่มีวันสำเร็จไปทำไมกันนะ ยังไงตอนนี้ผมก็กลับมาแล้ว พวกมันก็คงเคลื่อนไหวไม่ได้ง่ายๆหรอก ต่อให้จะเกิดการก่อกบฏขึ้น พวกเราก็คงจะไม่มีทางปราชัยเด็ดขาด เพราะงั้นก็อย่าห่วงไปเลย เฮ้ย ทั้งที่ไม่ได้รู้เรื่องของการก่อกบฏดีเลยด้วยซ้ำ เป็นคำตอบที่น่าสมเพชชะมัด ที่โดนเหน็บแนมเมื่อกี้ ก็เหมือนจะไม่รู้ตัวอีกต่างหาก ตั้งแต่เรื่องที่เขาใช้เวลากวาดล้างโจรสลัดตั้ง5 ปี จะทำให้ฉันไม่ได้เจอลิเช่ กระทั่งเรื่องที่เขาได้เต้นเปิดฟอร์กับเธอ ทำเอาฉันไม่พอใจจนจะบ้าอยู่แล้ว ต่อให้จะเป็นแค่การกระทำไร้สาระ แต่กลุ่มกบฏก็มีอยู่จริง แถมยังมีผู้ที่ต้องได้รับความเสียหายโดยใช่เหตุ เกิดขึ้นที่โน่นที่นั่นแล้วด้วย เพราะฉะนั้นกระหม่อมจึงหวังว่าทางฝ่ายราชวงศ์จะทรงใส่พระทัยนะพะยะค่ะ <laughs> เข้าใจแล้วล่ะ ขอบคุณที่ชี้แนะนะดยุคเซิร์ตออส เช่นนั้นกระหม่อมขอตัวก่อนนะพะยะค่ะ ยินดีที่ได้พบนะ <laughs> ท่านอาหารอ๋อลิเช่ไปไหนมาหรอ ฉันออกไปข้างนอกกับเดมเซรินมาแป๊บหนึ่งนะคะ เดมเซริน <laughs> ทางนี้ก็คือเดมเซรินลิสเฟโรเมนผู้เป็นน้องสาวของท่านไวเคาเฟโรเมนนะคะ ส่วนทางนี้ก็คือท่านดยุคเออร์ฮานอิลิอาสเซอร์ออสนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ดูไม่ได้จะสนใจในตัวของอีกฝ่ายกันเลยสักนิด เรากลับปราสาทดยุคกันเลยจะดีไหม ค่ะ กลับกันได้แล้วล่ะค่ะ ท่านเออร์ฮานไม่ทราบว่าเรื่องแชมเปญมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ เห็นว่าท่านใช้เวลายาวนานเลย อ๋อ พอดีฉันมัวแต่หาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการการหมุนเวียน แม้จะเพียงเล็กน้อยนะสิ พรุ่งนี้ฉันจะลองสอบสวนผู้ที่รับผิดชอบที่อนุญาตให้ใช้ไวน์ได้ดูด้วย หา ต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ก็มันคืองานเลี้ยงที่มีเธออยู่ด้วยนี่นา ยิ่งไปกว่านั้นลิเช่ก็คิดว่ามันอาจจะเกิดเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น ในงานเลี้ยงครั้งนี้ด้วยไม่ใช่หรือไง ทีนี้ก็บอกฉันมาเถอะว่าทำไมถึงสั่งฉันให้ทำอะไรแบบนั้น เรื่องนั้น ฉันมีเรื่องที่อยากจะรู้ให้ได้ แต่มันก็ล้มเหลวไปแล้วนะคะ เดินเดินไปเดินมาในพระราชวังที่กว้างใหญ่ จนเจ็บเท้าโดยเปล่าประโยชน์ไปซะแล้ว พอมานึกดูอีกทีก็โมโหขึ้นมาเลยฮะ ถ้าเบเทียอดทนอีกสักนิดแล้วแล้วก็ เจ็บเท้าอย่างนั้นเหรออะค่ะ เพราะเป็นรองเท้าส้นสูงกว่าปกติเลยหรือเปล่านะท่านเออฮานทำอะไรของท่าน ไหนว่าเจ็บเท้าไง เดี๋ยวฉันนวดให้ แต่เกียรติของท่านดยุก เรื่องพวกนั้นน่ะเมื่ออยู่ต่อหน้าเธอ ฉันก็ไม่สนใจหรอก แต่นั่นมันสกปรกนะคะ สกปรกอย่างนั้นหรอ ถ้าเธอยังต่อว่าเท้าของตัวเองแบบนั้นอีกแค่ครั้งเดียว ฉันจะไม่ปล่อยปากเธอไว้แน่ พูดอะไรชวนให้เข้าใจผิดอีกแล้ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อนลิเช่ ท่านคงจะสื่อว่าให้ฉันอยู่เงียบๆเฉยๆนั่นแหละ เป็นไง รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือเปล่า ค่ะ ขอบคุณนะคะ ลิเช่ ไม่ว่าจะมองยังไง ฉันก็ดีกว่าองค์ชายรัชทายาทโง่เง่านั่นใช่ไหม ค่ะ โง่เง่าเนี่ยนะ อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิคะ ถ้าถูกโยงไปเกี่ยวข้องกับทหารกบฏจะทำยังไงกันล่ะ โดยเฉพาะไม่อยู่ต่อหน้าคนอื่น ยิ่งต้องระวังตัวเลย ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงใส่ซื่อไปสักหน่อย แต่ก็เป็นถึงองค์รัชทายาทเราต้องภักดีต่อพระองค์นะคะ คนที่ฉันจะภักดีด้วย ก็มีแค่ลิเช่เท่านั้นแหละ ท่านอาจจะพูดด้วยเจตนาบริสุทธิ์ก็จริง แต่ไม่ว่าจะมองยังไง ฉันก็ควรจะบอกให้ท่านเข้าใจก่อนสักครั้ง แล้วก็ค่อยปล่อยผ่านไปใช่ไหมนะ ท่านเออร์ฮาน ฉันมีอะไรจะคุยด้วย เพราะงั้นลุกขึ้นมานั่งก่อนสิคะ ฉันคอยดูแลท่านมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ เพราะงั้นย่อมต้องเกิดความรักใคร่อย่างช่วยไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าท่านจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะคะ จะไม่ปล่อยปากฉันไว้เนี่ย จะภักดีด้วยเนี่ยนะ มันอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในความหมายอื่นได้นะคะ ยังไงหรอ เฮ้ยถ้าเหล่าเลดี้ที่ไม่ได้รู้จักท่านเออร์ฮานดี ได้ยินคำพูดเหล่านั้น เขาพวกเธอก็อาจจะคิดว่าเป็นการยั่วยวนก็ได้นะคะ งั้นหรอ มันมีเสน่ห์ถึงขั้นเป็นการยั่วยวนได้เลยเหรอเนี่ย ท่านพูดด้วยใบหน้าแบบนั้น แล้วใครที่ไหนจะไม่ชอบกันล่ะคะ ลิเช่ก็ด้วยเหรอ แน่นอนสิคะ ถึงแม้จะรู้อยู่แล้วว่าท่านไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นก็จริง แต่บางครั้งฉันเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเก็บไปทำกับคนที่ชอบเท่านั้นนะคะ เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจแล้ว ฉันจะทำตามที่เธอบอก เพราะฉะนั้นฉันจะเชื่อฟังลิเช่ เฮ้อ ท่านดูอารมณ์ดียังไงก็ไม่รู้แฮะ ถึงแม้ว่าท่านจะเข้าใจแล้วก็จริง แต่ถ้าทุกอย่างจบลงเมื่อไหร่ ฉันคงต้องลองหาที่อยู่อื่นดูแล้วล่ะ เพราะถ้าอยู่ที่ปราสาทท่านดยุคต่อไปเรื่อยๆ ก็อาจจะมาตรฐานสูงขึ้น จนอาจจะออกเรือนไม่ได้เลยก็ได้ ขอหลับสักงีบดีกว่า ฉันอยากแต่งงานแล้วก็ให้กำเนิดลูกพร้อมกับสร้างครอบครัวของฉันเอง ฉันไม่อยากต้องเจอกับความตายอย่างโดดเดี่ยวเหมือนในชาติที่แล้ว เป็นเพราะคลายกังวลแล้วหรือเปล่านะ ถึงได้รู้สึกเหนื่อยแบบนี้นะ พอนึกถึงเรื่องวันนี้แล้ว มันก็สมควรอยู่หรอก <laughs> แม่ ท่านแม่ เด็กพวกนี้เป็นใครกันนะ เพิ่งจะเคยเห็นหน้าเป็นครั้งแรกเลย เรียกฉันว่าท่านแม่ด้วยอย่างนั้นหรอ รู้สึกอบอุ่นยังไงก็ไม่รู้ ถ้าฉันมีครอบครัว มันจะให้ความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่านะ อ่ะ ลีเช่ ตื่นแล้วหรอ อ่ะท่านโอฮาน ฉันกำลังเห็นเธอหลับลึกก็เลยไม่ได้ปลุกนะ ปล่อยฉันลงเถอะค่ะ ไม่ได้หรอก เธอเจ็บข้อเท้าอยู่ไม่ใช่หรอ แล้วคนรับใช้ก็น่าจะเอารองเท้าไปแล้วด้วย คะ ท่านควรจะไปส่งฉันสิ ไม่ใช่รองเท้า พูดเรื่องอะไรนะสำหรับฉันนะมันไม่มีตัวเลือกอะไรแบบนั้นอยู่หรอกนะ ฉันคงสู้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะงั้นก็ขอรบกวนแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ ท่านเออฮาน ต่อให้ท่านจะทำดีกับฉันขนาดไหน แต่ถ้าจบหน้าที่นี้เมื่อไหร่ ฉันก็อยากจะเอาครอบครัวของฉันมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีนะคะ เรียกผมหรอครับ เฮ้ยยายนางมารร้ายนั่น เผาดอกเบอร์คัดเลียของฉัน จะว่าไปแล้วทำไมนายไม่ขอบคุณฉันเลยล่ะ ตอนนี้นายก็เป็นผู้ช่วยของฉันแล้ว จะพูดแบบเป็นกันเองก็แล้วกันนะ ครับ ทำไมไม่ชอบที่สามัญชนพูดเป็นกันเองด้วยอย่างนั้นหรอ ถ้างั้นก็ออกไปได้เลย เปล่านะครับ เชิญตามสบายเลย ว่าแต่ถ้าพูดถึงเรื่องที่ต้องขอบคุณ ก็ฉันจ่ายยานอนหลับแบบ homemade ให้นายนี่นาได้สดชื่นขึ้นได้ขนาดนี้ เพราะใครกันล่ะ ไปเขียนความรู้สึกขอบคุณที่มีต่อฉันมาอย่างละเอียด ด้วยกระดาษหนังแกะเป็นจำนวน10 แผ่น อ๋อ ห้ามใช้ประโยคซ้ำๆ ซ้ำไปซ้ำมา หรือใช้ข้อความทับซ้อนกันบ่อยๆด้วย ถ้าพรุ่งนี้เช้ายังเขียนไม่เสร็จแล้วแล้วก็ ฉันจะเพิ่มเป็น2 เท่า เพราะงั้นรักษาระยะเวลาให้ดีล่ะ ฮะ คำตอบล่ะ ครับ ไม่มีปัญหาครับ แร่ ต่อจากนี้อย่าว่าแต่ฉันผู้ช่วยเลย นายจะไม่มีวันได้รับกุญแจห้องวิจัยฉันด้วยซ้ำ เพราะฉันจะสั่งให้นายทำแต่งานที่ไร้ประโยชน์ แล้วก็ต้องเอานายมาใช้เป็นเหยื่อล่อด้วย
วันนี้ก็น่ากลัวอีกแล้ว
แหม เรื่องแค่นี้เอง นายก็ควรจะทำตัวโหดเหี้ยมกับอารอนเหมือนกันนะ
ลีเช่ มีจดหมายมาจากคฤหาสน์ไวท์เขาเฟโรเมนน่ะ
เฮ้อ นี่มันบัตรเชิญนี่นะ ถึงคุณลิเช่เอเทลที่เคารพรัก ที่เธอมาเยือนในคราวก่อนสนุกดี ฉันอยากจะทำการต้อนรับเธอ ในฐานะลูกทูนหัวอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นก็แวะมาหาหน่อยนะ เฟลิกโอไอออน เฟโรเมน
ในบัตรเชิญไม่มีชื่อฉันใช่ไหม
ก็ไม่มีนั่นแหละ แต่จะไปด้วยกันใช่ไหมนะ
ขอปฏิเสธ
ดีเอล ถ้านายอยู่ที่นี่ ฉันก็มีเรื่องอยากจะให้นายทำแทนฉันหน่อยนะ
อะไรหรอ
<laughs> ถ้าอารอนทำเรื่องที่ฉันสั่งไปเมื่อกี้ไม่ได้ ก็ให้สั่งเพิ่มเป็น 20 แผ่น แต่ถ้าเขาทำสำเร็จแล้วก็ ให้นายฉีกทิ้งตรงนั้นเลย หลังจากนั้นก็ช่วยสั่งงานใหม่ให้ที ให้เขาคัดลอกหนังสือที่มีชื่อว่า ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคพิเศษของร่างกายส่วนล่าง 500 ฉบับ จนกว่าฉันจะกลับมา
แล้วถ้าทำเสร็จแล้วให้ฉันฉีกทิ้งอีกหรือเปล่า
<laughs> ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจะเอามันไปเป็นเชื้อไฟในครัวด้วยตัวเองเลย
ถึงจะรู้สึกแบบนี้มาตลอด แต่ฉันก็ยังคิดว่าตัวเองโชคดีจริงๆ ที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับเธอนะ พวกเรามาเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆเลยนะ
<laughs> เดิมทีการตั้งตัวเป็นศัตรูกับคนฉลาด มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดอยู่แล้วนะ ลำดับการสืบทอดตามกฎหมายการสืบทอดแห่งจักรวรรดิ คนที่จะมารับช่วงต่อจากอาณาเขตในตอนที่ฉันตายไปแล้วก็คือ เวดเดริก ถ้าแค่การกลั่นแกล้งกันเหมือนในสมัยเด็ก ฉันก็พอจะปล่อยผ่านได้อยู่หรอกนะ แต่เขาดัน พยายามจะล้ำเส้นนี่สิ จีขาว ครับ ถ้าจะกำจัดมดในสวนจะต้องทำยังไงหรอ มดหรอครับ ผมเคยได้ยินมาว่า ถ้านำใบมิ้นท์หรืออบเชยไปวาง พวกมันก็จะไม่เข้ามาตอมแล้วล่ะครับ งั้นหรอ ไม่ใช่สไตล์ฉันสักเท่าไหร่เลยฮะ แค่เผามันทิ้งไปให้หมด ไม่ได้หรือไงนะ ถ้าทำแบบนั้นสวนก็อาจจะเสียหายไปด้วยก็ได้ไม่ใช่หรอครับ นั่นน่ะสินะ ตอนนี้เรายังไม่มีพยานวัตถุ และเขาก็ยังมีประโยชน์เกินกว่าจะกำจัดทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้า ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะก็ ในกรณีที่ลิเช่ต้องการ ชายหนุ่มสามัญชน เขาก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องเพียงคนเดียว ที่ฉันสามารถส่งมอบอาณาเขตให้ได้ แต่ถ้ามีปัญหาแล้วล่ะก็ คงต้องหาลองวิธีจัดการ โดยมิให้ริเช่รู้ดูแล้วล่ะ เพราะถ้าเธอถูกมองว่า ฉันเป็นปีศาจที่ตัวเต็มไปด้วยเลือดของญาติพี่น้องแล้วล่ะก็ จะปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมาไม่ได้ จีแคล ฉันมีอะไรอยากจะให้นายช่วยจัดการอย่างเงียบๆนะ สั่งการมาได้เลยครับ ส่งคนไปจับตาดูบารอนไอซิเดอร์กับเวดริกให้ที ครับ เข้าใจแล้วครับ หวังว่าฉันจะไม่ต้องทำอะไรผิดศีลธรรม อย่างการฆ่าท่านนะ และลูกพี่ลูกน้องของตัวเองนะ
เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะคะ ติดตามได้ที่ EP หน้าเลยค่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ